ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ขึ้นไปใช้ have he she it บวกชื่อคนที่เป็นคนคนเดียวเช่นจอห์นคนเดียวแมรี่คนเดียวใช้ has อันนี้รู้นะฮะ have has นี่ใช้ให้ถูกนะ โอเคนะใช้ไม่ผิดนะอ่าเขียนให้ดูก็ได้ ทวนความจำนิดนึง I you we they ใช่ไหมแล้วก็คนสองคน จำได้ไหมคนสองคนขึ้นไป แล้วก็ he she it แล้วก็คนคนเดียว อย่างนี้ใช่ไหมคนคนเดียวใช้ยังไงฮะตระกูลนี้ใช้ have ตระกูลนี้ใช้ has โอเคนะ อันนี้อย่าใช้ผิดนะ จำนะฮะนี่เป็นความรู้ที่ต้อง ต้องเก็บไว้ต้องจำไว้นะฮะจนชีวิตจะหาไม่เลย โอเคนะ ทีนี้ ที่จำที่เมื่อกี้จะบอกให้รู้ก็คือบอกว่าเออในโลกของภาษาอังกฤษกริยาหนึ่งตัวมีสามช่องหนูต้องรู้ ทุกคนต้องรู้โอเคนะไม่ยากนะฮะภาษาไทยนี่กริยาหนึ่งตัวมีหนึ่งช่องเช่นคำว่ากินก็มีกินอย่างเดียว ไม่มีกินเป็นอื่น นอนก็นอนอย่างเดียวไม่มีนอนเป็นอื่น ภาษาอังกฤษไม่นะฮะภาษาอังกฤษมีกริยาสามช่อง นะมีกริยาสามช่องให้จำนะฮะเวลาท่องภาษาอังกฤษรู้จักกริยาอย่ารู้เปล่าต้องรู้ให้ครบสามช่อง นะกริยาช่องแรกที่เรารู้จักเขาเรียกว่า infinitive verb นะกริยาที่เป็นตัวรากตัวเหง้าของมัน basic พื้นฐาน eat คือ eat นอนคือ sleep โอเคไหม นะแล้วมีอะไรสมมุติ go ก็คือ go go ไปใช่ไหมอ่ะเราต้องมีสามช่องเสมอช่องที่สอง เป็นช่องที่ใช้กับ past simple past tense ใช้กับเหตุการณ์ในอดีตแล้วก็ช่องที่สามเนี่ยเราจะเอามาใช้ใน ตระกูล perfect tense ทั้งหลาย perfect tense ทั้งหลาย เนาะอันนี้บอกก่อนละกันอย่าเพิ่งไปแคร์ อย่าเพิ่งไปแคร์ว่า เออช่องสองกับช่องสามเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรบางคนตั้งคำถามตอนเด็กๆพี่ก็ตั้งคำถามท่องทำไมช่องสองกับช่องสามช่องสองเอาไปใช้อะไรใช้ประโยชน์แค่ไหนช่องสามเอาไปใช้อะไรใช้ประโยชน์แค่ไหน พี่บอกหนูอย่างนี้นะหนูไม่ต้องแคร์ว่ามันใช้ทำอะไร จริงๆนะ เรื่องบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องทางภาษาศาสตร์เราไม่ต้องแคร์ด้วยซ้ำว่ามันมีไว้ทำอะไร ที่เราต้องแคร์คือท่องซะ รู้ซะรู้ก่อนมันแต่ก่อนตอนพี่ตอนพี่เด็กๆพี่เป็นนักลงทุน เป็นนักลงทุนเป็นนักลงทุนทางการเรียนพี่คิดอย่างนี้ ถ้าท่องเราไม่คุ้มที่จะเอ่อไม่คุ้มที่จะท่องจะไม่ท่อง เข้าใจไหมฮะพี่จะถามเสมอแล้วไอ้ช่องสองมันมีไว้ทำอะไรถ้ามันไม่คุ้มนะไม่ท่อง ช่องสามมันมีไว้ทำอะไรถ้ามันไม่คุ้มที่จะท่องพี่ก็ไม่ท่องมันเสียเวลา ถ้าสมมติท่องไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ย ใช่ไหมแต่นี่พี่บอกอ่านี่บอกหนูไว้เลยนะในฐานะคนที่เรียนภาษามาก่อนท่านบอกหนูการันตีกับหนูแล้วก็ยืนกรานกับหนูณตรงนี้เลยว่าท่องไปเถอะยังไงมันก็คุ้ม เป็นการลงทุนทางภาษาที่คุ้ม นะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเพิ่งถามแล้วกันมันใช้ทำอะไรแต่บอกได้อย่างนี้เลยนะใช้ตลอดชีวิตในการเรียนภาษาอังกฤษของหนูและอยากเก่งภาษาอังกฤษอยากเอาดีทางภาษาอังกฤษท่องกริยาสามช่องให้ได้นี่เบสิกมากมาก เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาเจอ eat ที่แปลว่ากินไม่รู้ eat อย่างเดียวรู้คำอื่นด้วยอาจจะใช้ปากกาสีอื่นรู้ ate ด้วย รู้ eaten ด้วย รู้ sleep ต้องรู้ slept ด้วยต้องรู้ slept ด้วย รู้ go ต้องรู้ went ด้วยต้องรู้ gone ด้วย เสมอ บอกก่อนนะครับว่าบางคน tricky นะบางคนบอกไอ้ผมพยายามจะจับไม่ได้นะว่าวิธีการแปลงจากช่องหนึ่งไปเป็นช่องสองไปเป็นช่องสามนี่แปลงยังไงพี่บอกว่าหนูจับไม่ได้หรอกนะมันไม่มีกฎตายตัวนะฮะถ้ามันมีกฎตายตัวพี่จะสอน เช่นเอ้ยวิธีการแปลงจากช่องหนึ่งเป็นช่องสองให้เติม ed หรือให้เติม ตัว t ให้ตัดตัว e เติมตัว t อะไรเงี้ยมันไม่มีไงคือถ้ามันมีพี่ก็จะสอนวิธีว่าเอ้ยทำยังไงนะในการแปลงแปลงรูปของแต่ละช่องแต่นี้มันไม่มีนะครับสังเกตไหมว่านี่ไง sleep เป็น slept slept ก็เป็น slept เหมือนเดิมอีกต่างหาก เออแปลกดี eat เป็น ate ate เป็น eaten เว้ยแปลกดี go เป็น went คนละเรื่องสะกดคนละเรื่องอะไร go กับ went นี่คนละเรื่องแต่พอกลับมาเป็นช่องสามเป็น gone เติม ne ลงไป เห็นไหมว่าวิธีการแปลงรูปของมันทำไมฮะ ไม่ตายตัว ไม่ตายตัวบางกริยา เออ เช่นคำว่า put ช่องสองก็ put ช่องสามก็ put บางตัวเช่นคำว่า come come เป็น came เปลี่ยนเป็น a เห็นไหมฮะ พอเป็นช่องสามกลับมาเป็น come งงไหม เออ พี่ก็งงเหมือนกันว่า มันไม่ตายตัว พอมันไม่ตายตัวนะเลยไม่มีวิธีการสอน ไม่มีการสอนว่าทำยังไง ไม่มีไม่มีมหาลัยในไหนในโลกหรือไม่มีโรงเรียนไหนในโลกเขาสอนผันกริยาสามช่องโดยใช้หลักการอื่น หลักการเดียวที่เรามีก็คือทำไมครับ ท่องจำ บางคนบอกเฮ้ยนกแก้วนกขุนทองนกแก้วนกขุนทองไม่สมัยใหม่เลยพี่บอกนะฮะมันไม่สมัยใหม่เลยแต่มันก็ต้องใช้แล้วคนเรียนภาษาอังกฤษเก่งๆทุกคนเขาก็ต้องเคยท่องมาก่อนตอนเด็กๆนะตอนพี่อยู่ประมาณประถมหกกับมหนึ่งนี่พี่ไม่ไม่ไม่ได้ท่องนะพี่คัดเลยฮะพี่คัด <laughs> คัดเอาหนึ่งหนึ่งตัวในคัดสิบครั้ง put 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 come came come come came come อะไรเงี้ย คัดสิบครั้งสิบจำได้เลยจำจำจนถึงวันเนี้ย คัดประมาณโอ้โหกิริยามีแค่ไหนพี่ควักมาหมดเลยอะเป็นพันตัว คือคัดออกมาแล้วเป็นพันตัวนะเพราะกริยามันมีเป็นร้อยร้อยตัวไงที่ต้องใช้อะไรเงี้ย เนาะแล้วหนึ่ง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 กริยาในพี่ช่องอ่าพี่คัดสิบครั้งเนี้ยเออมันจำได้นะ ลองดูก็ดีมีประโยชน์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในเอ่อ present perfect tense เราใช้กริยาช่องที่สาม เนอะเราใช้กริยาช่องที่สามนะครับ รูปประโยคมันก็จะเป็นอย่างนี้ subject บวก have had บวก วี สาม แค่นี้เองนะครับ รูปประโยคมันไม่ยากเลย เนอะเช่น พี่จะเล่าว่า อย่างเงี้ยง่ายๆ I have eaten breakfast already ฉันอะไรครับ ฉันกิน เนอะมาจาก eat ไง แต่เป็นช่องสามใช่ไหม แล้วก็ have ก็ใช้ตาม I เรียบร้อย กินอาหารเช้า แล้ว ก็แปลว่าเพิ่งกินไปเมื่อกี้ เนี่ยเศษอาหารเช้าติดฟันอยู่เลย เป็นข้อหลักฐานได้เห็นไหมฉันเพิ่งกินอาหารเช้าไปตะกี้นี้ก็ใช้ present perfect tense โอเคนะ I have eaten breakfast already หรือจะเป็น โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเช่นอะไร เอ่อ จอห์นอ่าอีกแล้ว <laughs> John has been in Singapore since หนึ่งเก้าเก้าเก้า เห็นไหม been เนี่ยมาจากคำว่า go เออไม่ใช่อันนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนไม่ได้ไม่ได้มาจากคำว่า go แต่แปลเหมือนคำว่า go นะนี่บอกก่อน จริงๆ been มาจากคำว่า be ฮะ be เนอะ be is am are มันคือจำได้ไหม be มันคือ verb to be อ่ะ be มันคือ is am are โอเคไหมในรูป present ในรูปช่องที่หนึ่งในรูปช่องที่หนึ่งในรูป present มันคือ be มันคือ is am are verb to be ในช่องที่หนึ่งถ้าเป็นช่องที่สองมันจะเป็น was were นี่ช่องที่สองนะ และช่องที่สามมันจะเป็น been โอเคนะ จริงๆ is am are verb to be ที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็ก verb to be แปลว่าอะไร เป็นอยู่คือ ไม่ได้แปลว่าเป็น แปลว่าอยู่ แปลว่าคือนะ แต่ไอ้สามตัวนี้แปลเหมือนกันหมดเลย แปลได้สามอย่างคือแปลว่าเป็นอยู่คือ เป็นอยู่คือ ไอ้นี้ก็แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่พอมาเป็น been จริงๆ been ก็ยังแปลว่าเป็นอยู่คือคำว่า been ที่เป็นช่องสามของเอ่อ verb to be สามตัวนี้นะ ก็ยังแปลว่าเป็นอยู่คือ แต่เผอิญว่ามันมีความหมายสองอย่างด้วย เวลามันเป็นช่องสามเฉพาะเมื่อเวลามันเป็นช่องสามนะ มันเป็นช่องหนึ่งกับช่องสองนี่ไม่ได้แปลความหมายนี้ แต่พอมันเป็นช่องสามแล้วนะฮะ มันยังจะแปลด้วยอีกความหมายหนึ่งว่า go แปลว่าไป โอเคนะแปลว่าไปได้ด้วย แปลเหมือนคำว่า go ในเวลาเป็นช่องสามนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย John has been ก็คือ John has gone นั่นเอง จอห์นไปอยู่สิงคโปร์พูดง่ายๆจอห์นไปอยู่สิงคโปร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้องสังเกตนะฮะพี่สอนใช้อย่างนี้ อันนี้เป็นข้อข้อข้อสังเกตเลยนะเขาบอกว่า has gone กับ has been ใช้อย่างนี้ฮะ พี่บอกว่ามันแปลเหมือนกันแปลว่าไปใช่ไหม แปลว่าไปอยู่อะ อ่ะ สมมติพี่บอกว่าจอห์นเนี่ยไปสิงคโปร์ตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าเก้าถ้าใช้ has been แปลว่าไปแล้วอยู่ที่นั่นยังไม่ยอมกลับมา ไปอยู่ที่นั่นยังไม่ยอมกลับมา has gone แปลว่าไปอยู่ที่นั่นแล้วกลับมาแล้ว ดูสองประโยคนี้ต่างกันยังไง John has been to um อ่ะ ยู เอส เอ โอเคนะ กับ John has gone to ยู เอส เอ ต่างกันยังไง แปลเหมือนกัน ถ้าทางภาษาอังกฤษเราบอกว่าเราแปลเหมือนกัน คือแปลว่าอะไรฮะ been กับ go พี่บอกแล้วแปลเหมือนกันแปลว่าไป เนอะแต่เขาบอกว่าสังเกตฝรั่งเขาจะสังเกตอย่างนี้ สังเกตง่ายๆเลย ถ้า John has been to ยู เอส เอ ยู เอส เอ คืออเมริกาเนอะย่อมาจากอะไร United States of America นะ โอเคนะ ถ้าเขาบอกว่า John has been to ยู เอส เอ คือไปอยู่อเมริกา คือไปอเมริกาแล้วกลับมาหรือยัง ยัง ไปแล้ว สาม เดือนไปแล้ว ห้า เดือนแต่ยังไม่ยอมกลับยังอยู่อเมริกา แต่ถ้า John has gone to ยู เอส เอ แปลว่าเขาไป ยู เอส เอ แล้วกลับมาแล้ว โอเคนะ แปลว่าไปเหมือนกัน แต่อันนึงไปแล้วยังไม่กลับ อาจจะเอออาจจะกลับเดือนหน้าอีก สอง เดือนกลับอะไรอย่างนี้แต่ยังไม่ได้กลับ คือไปแล้วยังอยู่ที่นั่นกลับไปแล้วยัง เอออันนี้เออเดี๋ยวพูดผิด อันแรกคือไปแล้วยังอยู่ที่นั่นใช่ไหมอาจจะเดือนหน้ากลับอีก สอง เดือนกลับ โอเคนะ แต่ถ้าเป็น gone นี่แปลว่า ไปแล้วยังอ่าไปแล้วกลับมาแล้ว ไปแล้วกลับมาแล้วไม่ใช่ไปแล้วยังไม่กลับ ไปแล้วยังไม่กลับคือ been ไปแล้วกลับมาแล้วคือ gone ไม่งงนะโอเคนะเมื่อกี้พี่ลิ้นพันกันขอโทษนะครับ โอเคนะ John has been ไปแล้วยังไม่ยอมกลับ John has gone ไปแล้วกลับมาแล้ว ไปแล้วกลับมาแล้วเนอะ วันนี้ไม่ยากอะไรนะเห็นไหม รูปประโยคของมันก็คือใช้ have has ให้ถูกกับประธาน แล้วก็ใช้กริยาสามช่องให้ถูก ใช้กริยาสามช่องให้ถูกตัว นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะยากตรงไหน เรื่องนี้ยากตรงไหน เรื่องนี้ยากตรง อย่างที่เมื่อกี้พี่บอก รู้หรือยังว่าใช้ have had ถูกตัวหรือเปล่า โอเคนะ ใช้ตามนี้จำได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย have had ห้ามใช้ผิด บางคนชอบใช้ผิดเนาะ I has อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ต้อง I have ใช่ไหม You has ได้ไหมไม่ได้ต้อง you have อย่างนี้นะ Mary have ได้ไหมไม่ได้ต้อง Mary has อย่างนี้ใช้ให้ถูกก่อนข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่งต้องจำให้ได้ว่าประธานตัวไหนใช้ have ใช้ has ข้อที่สองหนูต้องจำอะไรครับกริยาสามช่อง เพราะนั้นมันไม่ได้ยากอะไรเลย มันยากแค่กริยาสามช่อง ท่องกริยาสามช่องได้ก็ได้ทั้งหมดที่เหลือ ถ้าท่องไม่ได้ ยาก มันจะยาก เพราะนั้น tense นี้เชื่อไหมฮะ เวลาพี่สอน tense นี้ present perfect tense ให้กับน้องๆ น้องจะบอกว่าโอ้ยมันยากจังเลย มันยากจังเลยพี่ มันยากตรงไหนครับน้องในเมื่อถามจริงๆนะมันซับซ้อนน้อยกว่า tense ที่หนึ่งกับ tense ที่สองอีกนะพี่ว่านะเนอะแต่ประเด็นคือมันต้องมานั่งจำในตัวนี้ แต่ถ้าจำได้มีปัญหาไหมไม่มีปัญหาเลยเคลียร์เนอะถือว่าแบบผ่านด่านนี้เลยถ้าจำได้ เพราะนั้นต้องจำนะกริยาสามช่องนะครับ เพราะนั้นรูปประโยคของมันก็จะมีลักษณะนี้เนาะก็คือเป็น subject บวก has have บวก วี สาม รูปประโยคมันสามารถทำให้เป็นรูป negative ก็คือรูปของของประโยคปฏิเสธได้นะฮะ ดังนี้โดยกันไม่ยากเลยก็เป็น subject บวก have had นะบวก not แล้วก็บวก วี สาม โอเคนะ อันนี้จะใส่ not หรือ never ก็ได้นะฮะ not หรือ never โอเคไหมบวก not เข้าไป จะเป็นรูปประโยคปฏิเสธนะครับ ประโยคปฏิเสธ เช่นอะไร เช่นเมื่อกี้ไง เอาประโยคเมื่อกี้มาแล้วกัน นี่ไง I have eaten breakfast already เป็นอะไรดีฮะ I have not จบ <laughs> เนอะหรือ I have never ก็ได้ โอเคปะ John has been has not หรือ has never ก็ได้ เติม not หรือ never เนอะจบแล้วเนี่ยปฏิเสธทันทีเลย เติมเข้าไประหว่าง เติมเข้าไประหว่างตรงกลางระหว่าง has have กับ วี สาม ก็จะกลายเป็นไปเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ เติมไปลงเติมไปตรงกลางระหว่าง ระหว่างอะไร ตอบเร็ว เติมไปตรงกลางระหว่าง have had และ วี สาม เติมได้ทั้ง not และ never อันนี้ไม่เหมือน tense อื่นเนอะ tense อื่นเติมได้แต่ not จำได้ไหมเติมได้แต่ not แต่นี้เติม never ได้ด้วย เติม